อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะคะ พาลูกค้านะคะมาดูรถนะคะ ดูรถที่ยังไม่ได้ติดจองนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูรถในร้านนะคะว่าตอนนี้มีคันไหนบ้างนะคะ ที่ยังว่างอยู่นะคะอ่ามาดูได้เลยนะคะ คันนี้สองคันนี้นะคะ ติดติดมัดจำแล้วนะคะ รออ่ารอจะส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็รอรอทำสีนะคะ รอเปลี่ยนยางนะคะอ่าและคันนั้นนะคะอ่าคันหลังสุดนี่นะคะ เป็นขับสี่นะคะ เป็นขับสี่นะ มีเกียร์ slow นะคะ เป็นเกียร์ มีเกียร์ slow แล้วก็ยาวสามเมตรสามสิบนะคะ แต่อ่าคัสซีผุนะคะ ย้ำเลยนะคะคันนี้คัสซีผุนะคะ ลูกค้าต้องอ่าไปดามนะคะ แต่ถามว่าช่วงนี้นะคะไม่ผุนะคะ แต่จะผุช่วงท้ายนะคะ ลูกค้าต้องอ่าเอาไปดามเองนะคะ เพราะว่าร้านของมันเยอะค่ะ เลยไม่ได้ทำเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้ค่ะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าเอาไปทำนะคะ ก็เฉพาะโครงจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ให้แบบแบบพิเศษเลยนะคะอ่ามาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้ติดมัดจำแล้วนะคะ ลงเมื่อเช้านะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีลูกค้าก็โอนมัดจำมาเลยนะคะอ่าคันนี้สวยค่ะ ลูกค้าให้ทำคอกต่อไปนะคะ เป็นเปิดสามด้านนะคะ เนี่ยคันนี้มีระบบไฟนะคะ มีไดไดสตาร์ทนะคะ สวยค่ะคันนี้ยาวสองเมตรเก้าสิบนะคะ สวยนะคะคันนี้นะอ่ะมาดูคันนี้คันต่อไปค่ะ คันนี้คัสซีรถยนต์นะคะ คานน่าจะเป็นของ เค บี นะคะ Isuzu เค บี รุ่นเก่านะคะ น็อตหกรูนะคะ ตัวนี้เปิดจองนะคะ เปิดตัวนี้เปิดจอง เปิดจองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะเดี๋ยวดูพามาดูช่วงล่าง ตัวนี้ตอนนี้พ่นสีช่วงล่างเรียบร้อยนะคะอ่าดูนะคะ เกียร์ลูกใหญ่ค่ะ นี่นะคะอ่าระบบสายพานเป็นตุ๊กตานะคะ กระบะยาวจากช่วงนี้นะคะ ที่วัดช่วงนี้ถึงท้ายนะคะสองเมตรยี่สิบนะคะ แต่กว้างนี่น่าจะเมตรหกสิบนะคะอ่ามาดูโดยรวม นี่ประมาณนี้นะคะ ข้างหน้ามีรอยนิดหน่อยอ่าดูมาดูคาน คาน นี่นะคะ เกียร์ดีเบรกดีนะคะ เดี๋ยวมาดูทรงประมาณนี้นะคะ มอง นี่ทรงประมาณนี้นะ ตัวนี้ยังว่างนะคะ เปิดจองในราคา
สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
เฉพาะโครงเบรกน้ำมัน
เฉพาะโครงนะคะ เบรกน้ำมัน คาร์ดน้ำมันไหม
คลัตช์น้ำมัน ใช่คลัตช์น้ำมัน
อ่าเบรกน้ำมัน คาร์ดน้ำมันนะคะ ไอ้นี่เกียร์เป็นของอะไรอ่ะ
เกียร์ของ เค บี
เค บี เหรอ
เกียร์ของอิสุ
อ่า มา มาลองดูนะคะ นี่ อันนี้ช่วงล่างฝั่งนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวรอพ่นหัวนะคะ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ หรือสั่งจองไว้ได้นะคะ ตัวนี้ก็เหลือแค่พ่นหัวค่ะ จะส่งได้เลยนะคะ ยางประมาณนี้นะคะ ยางหน้า อันนี้ยางหน้ายังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวดูยางท้ายนะคะ ยางท้ายก็ประมาณนี้นะคะ น็อตหกรูนะคะ มาดูช่วงท้ายนะคะ ช่วงเพลา ช่วงล่างนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะคันนี้ คัสซีรถยนต์ นะคะ หรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะคะ เราจะให้ดูฝั่งนี้นะคะบาง โทรมาสอบถามได้นะคะ บอกเป็น รหัสอะไรดีล่ะ บี หนึ่ง แล้วกันนะคะ เอาเป็น บี หนึ่ง แล้วกันเนาะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ บี หนึ่ง นะคะ ลูกค้าแจ้งด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีรถมันเหมือนเหมือนกันเนาะ หนูก็ไม่รู้ว่าคันไหนนะคะ อ่า เดี๋ยวดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปคันนี้จะส่งจังหวัดเลยนะคะ นี่ อันนี้พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ก็สามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ พ่นหัวพ่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้คือลูกค้ามาดูยังตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ น่ะจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นี่ อ่า นะคะ คันนี้ก็จองไปแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไป คันต่อไป อันนี้เกียร์สองลูกค่ะ เกียร์สองลูก กระบะยาว สองเมตรเก้าสิบ นะคะ อ่ะ มาดูพื้นไม้ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เผาท้าย อ่า นี่นะคะ แน่นๆค่ะ กระบะ นี่นะคะ ประมาณนี้ มาดูช่วงเกียร์ ช่วงเพลาช่วงเกียร์สองลูกนะคะ เกียร์สองลูก อ่ะ ดูนะคะ นี่ใช้ได้บทนะคะ ระบบใช้ได้นะคะ เป็นเบรกเพลาค่ะ แต่ถ้าสั่งจองนะคะ จะเปลี่ยนเป็นเบรกน้ำมันให้นะคะ อ่า จะเปลี่ยนเป็นเบรกน้ำมันให้นะคะ ถ้าลูกค้าสั่งจองจะเปลี่ยนเป็นเบรกน้ำมันให้นะคะ อันนี้รอทำสีนะคะ เดี๋ยวมาดูช่วง ใส่ระบบใส่สายพานเป็นตุ๊กตานะคะ คาน คานประมาณนี้ค่ะ อืม นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ตัวนี้นะคะ เกียร์สองลูก เปิดในราคา เปิดในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีหลังคานะคะ เป็นหน้าตัด อ่า และคันต่อไปนะคะ เป็นคัสซีรถยนต์เช่นเดิมค่ะ เส้นเดียวกันเนาะ นี่มาดูคันนี้ คันนี้สวยค่ะ ดูคาน น็อต หกรู รูคัสซี อันนี้ดูเกียร์นะคะ อันนี้ลูกเกียร์ นี่นะคะ ไม่มีระบบไฟนะคะ ตัวนี้ไม่มีระบบไฟพื้นไม้ดีมาก เป็นระบบสายพานเป็นตุ๊กตา ดูช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างคาน ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เครื่องใส่รองเฉยๆนะคะ รองระบบ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้เปิดในราคา เปิดในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ พื้นดีค่ะ เกียร์ดีเบรกดีนะคะ เบรกน้ำมันนะ ระบบไฟติดให้นะคะ แต่ลูกค้าต้องไปไล่ระบบไฟเอานะคะ คันนี้มีตัวเกาะหลังให้ค่ะ เกาะท้ายให้นะคะ อ่า ส่วนคันนี้ ติดจองแล้วค่ะ จังหวัดนครนายกนะคะ มารับวันที่หก กำลังแบบลูกค้าต้องการให้เป็นเปิดข้างได้นะคะ เลยต้องไปซื้อไม้ก่อนนะคะ ระบบเป็นระบบใส่สายพานเป็นหัวหมู อ่า ใส่ได้ง่ายหน่อยนะคะ คันนี้ ประมาณนี้ อ่า คันต่อไปนะคะ คือคันนี้นะคะ นี่ ทรงก็ประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้หมดนะคะ ระบบ นะคะ หลังคาอาจจะมีพื้นอาจจะมีผุบ้างนะคะ เลยต้องโละออกหมดนะคะ นี่นะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็ให้มาดูคร่าวๆนะคะ ว่าในร้านมีมีมีคันไหนบ้างนะคะ เผื่อลูกค้าแบบเห็นแล้วชอบอะไรเงี้ยก็ จะได้โทรมาคุยกันได้นะคะ ส่วนคันนี้ก็ อ่าเอาไว้ขึ้น อันนี้คาซีหน้าห้านะคะคาซีหน้าห้าเลย ยาวมาก เบรกน้ำมันนะคะ นี่ ยาวเท่าไหร่นะสามเมตรกว่านะคะ อ่า อันนี้ก็โหแหนบ นี่นะคะ ดูเดี๋ยวดูคานนะคะ ดูเหล็กหน้าคาซีหน้าห้านะคะ ตัวนี้ เขาเอาไว้ขึ้นรถรถถ่ายตีนาหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะรอทำเหมือนกันนะคะ ก็คือไล่ทำในส่วนที่ลูกค้าจองก่อนนะคะ อ่ามาดูคันต่อไปค่ะ คันต่อไปนี่นะคะ คันนี้ก็ สามสิบห้าค่ะ คันนี้เปิดไว้สามสิบห้านะคะ มาดูพื้นนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ดูเพลาท้าย ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักมาคุยกันได้ค่ะ ไทยแลนด์นะคะ ข้างๆเขียนว่าไทยแลนด์ ตัวนี้สามหมื่นห้าพันบาท นะคะ เป็นระบบสายพานเป็นตุ๊กตา เดี๋ยวมาดูคันหน้ากันนะคะ คันหน้าประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ รอใส่ไฟ เดี๋ยวมาดูข้างนี้นะคะ ไม้ก็ดีอยู่ค่ะ สนใจก็ทักมาได้ค่ะ ตัวนี้ ไทยแลนด์คันไทยแลนด์นะคะ ไทยแลนด์หัวขาว ค่ะ